สวัสดีครับ พบกับช่องเมืองพรม พระเครื่องนะครับ อี พี ที่หกนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ เก้า รายการนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับ ส่งฟรี ทุกรายการนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง รายการละ สองร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ รายการแรกนะครับ รายการที่หนึ่ง เหรียญเม็ดแตง รุ่นเสาห้ามหามงคล หกสาม วัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ เนื้อนวะ หน้ากากเงินหน้าหลังนะครับ เล็กๆน่ารักเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าต่อโค้ดนะครับ พิธียิ่งใหญ่นะครับ ปั๊มหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ จะทำพิธีหน้าวิหารเลยนะครับ สวยๆครับ รายการที่สองนะครับ สมเด็จคะแนนครับ สมเด็จคะแนนไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จคะแนนไม่ทราบที่ หน้าหลังไม่มีกระเทาะนะครับ เดิมๆครับไม่ทราบที่นะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่สาม พระนางพญาครับ พระนางพญาไม่ทราบที่นะครับ บริเวณด้านหลังไม่ทราบเหมือนกันว่ามีคราบอะไรนะครับ พระนางพญานะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่สี่นะครับ เหรียญ น้ำเต้าหลวงพ่อพิงครับ ปีสองศูนย์ครับ เนื้อทองแดง สวยๆ คมๆครับ หน้าหลังไม่มีสึกครับ ปีสองศูนย์นะครับ รายการถัดไปครับ รายการที่ห้าครับ นางกวักหลวงพ่อคูณปีสามหกครับ เนื้อผงฝังตะกรุดครับ รุ่นคูณพันล้านครับ เสาห้าครับ บริเวณด้านหลัง มีพศ บอกชัดเจนนะครับ เดิมๆเลยครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่หก นางกวักไม้แกะ นางกวักนะไม้แกะนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับ นางกวักไม้แกะ รายการถัดไปนะครับ รายการที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่อแช่มครับ เหรียญหลวงพ่อแช่ม กระไหล่เงินยิงทรายครับ กระไหล่เงินยิงทราย ซองเดิมครับ ซองเดิม สวยๆครับ อยู่ในซองเดิมไม่โดนมือเลยนะครับ สวยๆคมๆครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่แปด เหรียญหลวงพ่อพุทธชินราช กระไหล่ทองครับ บริเวณด้านหน้า เป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ บริเวณด้านหลัง เป็นพระนเรศวร มีต่อโค้ดครับ รายการถัดไปนะครับ รายการสุดท้าย รายการที่เก้านะครับ ปลักขิกไม้แกะครับ ปลักขิกไม้แกะ อุดกิ่งครับ อุดกิ่ง บริเวณด้านในมีกิ่งนะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพไม่สึกครับ สภาพใช้งานมาเล็กน้อยนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหน ติดต่อแอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ สองร้อย บาทนะครับ ทุกรายการนะครับ ส่งฟรีนะครับ สวัสดีครับ